สามวัดศักดิ์สิทธิ์ในเพชรบูรณ์ที่สายมูต้องไปสักครั้งในชีวิต สายมูคนไหนที่ยังไม่สมหวัง ครั้งหนึ่งอยากให้มาลองอับแต้มบุญกันที่เพชรบูรณ์ค่ะ เพราะที่นี่มีวัดเก่าแก่ และพระพุทธรูปที่ขึ้นชื่อเรื่องความศักดิ์สิทธิ์มากมายค่ะ แถมทุกที่ยังมีบรรยากาศดีเป็นสถานที่ท่องเที่ยวไปในตัว ได้ทั้งอัพแต้มบุญ แถมอัพรูปลงโซเชียลได้สวยๆ มาค่ะ มาอัพแต้มบุญให้เต็มประหลอดกันเลย และถ้าพูดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของเพชรบูรณ์ต้องพูดถึงที่นี่เลยค่ะ พระพุทธมหาธรรมราชา ตั้งอยู่ที่อุทยานเพชรบุระ ตำบลเสดียง อำเภอเมือง ถือเป็นองค์จำลองที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก หรือที่ชาวบ้านเรียกว่า องค์พระใหญ่ ซึ่งนอกจากจะเป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คจุดสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองแล้ว ที่นี่ยังเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจ โดยไฮไลท์คือการเดินสะพานข้ามสระน้ำที่ทอดยาวไปยังสวนกลางสระน้ำ เหมาะกับการมานั่งริมน้ำรับลมชิลๆ หรือจะมาให้อาหารปลาอับแต้มบุญเพิ่มก็ได้เช่นกันค่ะ และปิดท้ายอย่าลืมมาแวะตลาดกรีนมาร์เก็ตเลือกซื้อผักผลไม้สินค้าโอท็อปกลับบ้านด้วยนะคะ จากอำเภอเมืองเดินทางต่อไปที่อำเภอหล่มเก่า มุ่งหน้าไปที่วัดตาล วัดเก่าแก่ที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำคัญคือ หลวงพ่อใหญ่วัดตาล พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองที่ประดิษฐานอยู่ภายในวิหารของวัด ขึ้นชื่อในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ สามารถขอพรได้ทุกเรื่อง จึงทำให้มีผู้คนเดินทางมากราบไหว้หลวงพ่อใหญ่กันไม่ขาดสายเลยค่ะ นอกจากหลวงพ่อใหญ่แล้ว วัดตาลยังเป็นที่ตั้งของศาลพระนางนวรงค์เทวี หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าศาลเจ้าแม่เข็มทอง วีรสตรีผู้กล้าหาญผู้ร่วมออกรบกับพ่อขุนผาเมือง ถือเป็นอีกหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำคัญของอำเภอหล่มเก่าเป็นอย่างมากค่ะ นอกจากพระพุทธรูปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ยังมีบ่อน้ำโบราณใต้ต้นจันทร์ให้เราไปนั่งพักผ่อนหย่อนใจ รวมถึงมีรอยพระพุทธบาทให้เราได้ไปสักการะปิดท้ายด้วยนะคะ และวัดสุดท้ายที่ไม่พูดถึงไม่ได้ คือวัดช้างเผือกตั้งอยู่ไม่ไกลจากสามแยกวังชมพูอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นวัดเก่าแก่อายุราว สามร้อย ปี ที่เชื่อกันว่าสร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งที่นี่เป็นสถานที่เก็บรักษาสรีระที่ไม่เน่าเปื่อยของพระครูวิชิตพัชราจารย์ หรือหลวงพ่อทบ เป็นพระเกจิอาจารย์ผู้บรรลุธรรมชั้นสูง จนได้ชื่อว่าเป็นเทพเจ้าแห่งลุ่มแม่น้ำป่าสัก โดยสรีระสังขารของท่านถูกบรรจุไว้ในโลงแก้วในมณฑปของหลวงพ่อทบ โดยจุดสำคัญที่ควรไปสักการะ คือบริเวณลานกลางแจ้งที่มีรูปปั้นหลวงพ่อทบให้สักการะบูชา เชื่อกันว่าหากใครได้มากราบไหว้บูชาสรีระสังขาร และปิดทององค์หลวงพ่อทบ ตั้งจิตอธิษฐานขอพร พร้อมปฏิบัติอย่างจริงจัง ก็จะได้สมหวังตามคำขอเลยค่ะ และแล้วเราก็เดินทางมาครบสามวัดศักดิ์สิทธิ์ในเพชรบูรณ์กันแล้วค่ะ ใครที่ได้ไปเชื่อว่าจะอิ่มบุญ อิ่มใจ และยังอิ่มเอมกับความงดงามของวัด และพระพุทธรูปสุดอลังการไปในตัว เพื่อนๆสายมูคนไหนที่ไปตามรอยมาแล้ว อย่าลืมแวะมาอวดรูปสวยๆให้ดูกันด้วยนะคะ